ซูชินะครับก็สามารถมีชีสได้เหมือนกันครับเมนูนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบแน่นอนครับผมจะทำซูชิแซลมอนอะโวคาโดครีมชีสครับ เอาละเมนูนี้เราจะทำข้าวซูชิกันเองเลยนะครับเราจะต้องใช้ข้าวสารญี่ปุ่นนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปล้างให้สะอาดก่อนครับใส่น้ำเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ยฮะ ขัดข้าวนะครับล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณ 2-3 รอบนะครับจนข้าวของเราเนี่ยมีลักษณะที่ใสดีนะครับสะเด็ดน้ำนะครับใส่ลงในหม้อครับผมหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำสะอาดตามลงไปเราจะพักข้าวนะครับไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับจนข้าวเนี่ยมีลักษณะเป็นเม็ดขาวทึบนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาจะดูดน้ำเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเราหุงแป๊บเดียวเองครับในการทำข้าวซูชินะครับเราต้องมีตัว น้ำส้มสายชูที่เอาไว้ปรุงข้าวนะครับเราใช้น้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายครับแล้วก็เกลือ ละลายง่ายๆในไมโครเวฟครับ ออกมาร้อนๆนะครับเราก็คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เย็นลงครับ คุณผู้ชมลองดูไปในหม้อนะครับหลังจากที่เราแช่ข้าวเนี่ยนะครับข้าวเขาจะกลายเป็นเม็ดที่สีขาวทึบนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่เป็นสีขาวทึบอย่างนี้แล้วเราก็ตั้งไฟเลยครับคอยให้ข้าวเดือดนะครับหลังจากที่น้ำเดือดนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะปิดฝาครับแล้วก็ลดไฟลงครับค่อยๆหุงข้าวไปใช้เวลา13 นาทีครับ13 นาทีแล้วเราดูสิครับข้าวของเราสุกดีแล้วนะครับให้เราปิดฝาครับแล้วก็เร่งไฟสูงสุดนับ1ถึง10แล้วก็ปิดไฟครับผมจะ ปิดฝาไว้อีก15 นาทีนะครับเป็นการที่ทำให้ความร้อนข้างในเนี่ยระอุและข้าวสุกทั่วดีครับ15 นาทีผ่านไปข้าวของเราสุกดีแล้วนะครับ สำหรับข้าวซูชินะฮะเวลาที่เราหุงเนี่ยน้ำจะไม่เยอะเพราะว่าเราจะเผื่อไว้สำหรับตัวน้ำส้มสายชูที่จะเอาไว้ปรุงรสดูเหมือนว่าเราจะใส่เยอะจะแฉะหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะฮะ หัวใจของการทำข้าวซูชินะครับตัวน้ำปรุงข้าวเนี่ยจะต้องไม่ร้อนนะครับและเมื่อเราคลุกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือพักข้าวให้เย็นครับเพื่อที่จะทำให้ข้าวไม่แฉะนะครับที่เหลือนะครับเราก็พร้อมที่จะห่อแล้วครับเราใช้แผ่นสาหร่ายนะครับตัดเล็มนิดนึงให้สวยงามมือชุบน้ำเล็กน้อยนะครับ เกลี่ยข้าวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กลับด้านข้าวซูชิของเราครับ จัดเรียงตัวไส้ลงไปนะครับซึ่งได้แก่แซลมอน อะโวคาโด แล้วก็ครีมชีสครับ ครบแล้วนะครับเราก็ห่อครับกดทุกอย่างให้แน่นนะครับ จัดทรงให้เป็นสวยงามนะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับซูชิตัวนี้นะครับสาหร่ายอยู่ด้านในข้าวอยู่ด้านนอกเป็นแบบ inside out นะครับเขาเรียกว่าอินาริซูชินะครับผมจะคุมด้านนอกด้วยงาขาวครับงาขาวเนี่ยเป็นของที่มีติดบ้านไว้ได้เลยเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์นะครับเก็บไว้แบบที่ยังไม่ต้องคั่วเพราะเวลาที่เราคั่วเนี่ยเราใช้เวลาแค่นิดเดียวเองนะครับหลังจากที่เราคั่วแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเอามาเคลือบด้านนอกเวลาที่เรารับประทานแล้วเนี่ย ผิวพรรณเราก็จะดีผมเราก็จะสวยนะครับเพื่อความสะดวกและง่ายๆนะฮะ ใส่งาขาวลงในนี้ครับแล้วก็คลุกให้ติดทั่วดีครับส่วนมากเวลาตัดนะฮะเนื่องจากว่าอยากให้สวยๆแล้วกลัวมันแตกนะครับผมจะใช้พลาสติกแรปช่วยครับเสร็จแล้วก็กะนะครับครึ่งหนึ่ง เสิร์ฟกับขิงดองครับใบโอบะ แล้วก็เสิร์ฟกับโชยุ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีครีมชีสเอาใจคนรักชีสนะครับกับซูชิแซลมอนอะโวคาโดครีมชีสครับ